ตลาดเทศบาลหนึ่งนะครับรื้อไป หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ก็เหลือแต่ ส่วนกลางแล้วครับเรียบหมดเลยนะเนี่ย ใกล้แล้วครับ สี่สิบแปดวันเหรอพี่เรือ <laughs> แหม นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับไวมากเลยเนาะทำการรื้อแล้วก็เผานะครับ สี่สิบแปดวันเหรอพี่ เขาให้กำหนดสี่สิบแปดวันไหม รื้อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่ได้ สัญญาเจ็ดเดือนนะครับ
อ๋อไม่หมายถึงรื้อนะ
หรือก็ ไม่มีกำหนด
ไม่กำหนดเนาะแต่ประมาณเจ็ดเดือน เจ็ดเดือนนะผู้ชม นี่หัวหน้าช่างบอกเจ็ดเดือนครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ แปดสิบกว่าปีท่านผู้ชมเหลือแค่นี้ โอ้โห เราพบกันนะครับดูซิว่าจะเป็นไงต่อนะครับโอ้ยยาวนานนะครับตลาดเนี่ยแปดสิบกว่าปี แล้วเจอกันครับ